ป๊าดพี่น้อง บอสโจคือ จัดหนักจัดเต็มแท้เนาะ โอ้สุดยอดครับ ลานก็กว้างนะครับพี่น้องน่าสิมาเยอะกันกันอยู่นะ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ปิดฤดูกาลครับ หมอลำหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นเขาเนี่ย <laughs> โอ้ สุดยอด ของแท้ของแท้ครับพี่น้องโอ้ สวัสดีครับผม ทักทายพี่น้องชาว YouTube เอฟ ซี ทางแฟนเพจด้วยแล้วกันครับผมนะ มาฮอดจอดมองทำการแสดงแล้วครับผม สาวน้อยบวกกับอุบลสายัณห์ซาวด์ครับ อธิบายยังไงดีเนี่ย วอเทค วอเทคทั้งเบิดเลยครับ ยิ่งใหญ่อลังการ โอ้โห ยอมใจบอสโจจริงๆครับผมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นของสาวน้อยเนี่ย ของเสียนนท์ เสี่ยวบอสโจนะครับที่เดินสายประจำกับสาวน้อยอันนี้น่าจะเป็นของ อาจารย์สายันอุบลสายัณห์ซาวด์นะครับ คนละสีนะครับ แต่ของ อาจารย์ สายันแกจะเป็นอ่า ตู้เดี่ยวเนี่ย ของสาวน้อยจะเป็นตู้แฝดนะครับ ขออนุญาต อาจารย์เพิ่นนอน โอ้ของอาจารย์นี่แกใช้ไฮดรอลิก ถึงพื้นเลยครับแบบนี้ แจ่ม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  ขุมพลังก็ปิดไว้นะครับ อันนี้ขุมพลังก็จะเป็นของช้างนะครับ ซี เอ สอง หมื่นสี่ อื้อหือ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ ไฮดรอลิกยกขึ้นจากพื้น ชื่อ อืม ของอาจารย์อุบลสายัณห์ซาวด์นี่ จะวางแนบกับพื้นเลยนะ ผมมาวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ฟังเสียงไหมไม่รู้ว่าวันนี้จะมีเสียงไหมแต่รอดูก่อนแล้วกันเย็นๆนะครับผม ว่าจะมีการลองเสียงหรือเปล่านะฮะ สุดยอด สนามพื้นที่กว้างมากครับนะ เครื่องปั่นกี่กิโลเนาะ เครื่องปั่นสองร้อยยี่สิบ อี เอส เนี่ยฮะ ฝั่งขวา อลังการแน่นอน จัง หนึ่งฤดูกาลเต็มๆครับนะครับ ได้ข่าวว่าฤดูกาลหน้านี้ก็ รู้สึกว่าจะปรับปรุงระบบเสียง อลังการกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยฮะเห็นในคลิปนะครับผม วันนี้ก็พามาดูคร่าวๆนะครับไหนๆก็ มาถึงแล้วนะครับผมตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ครับผม บางท่านบอกว่า ให้ผมมา รีวิวในงานนี้ให้ชมหน่อยนะครับผม ตามใจ เอฟ ซี แฟนคลับครับผม ถือว่าเป็น งานใหญ่เลยครับผมปิดฤดูกาลหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปีนี้ แปลกไม่เหมือนคนอื่นครับผมนะฮะ ยอมรับยอมรับเลยนะฮะแบบนี้โอ้โห ชุดเบสนี่เก้าสิบหกดอก โอ้ โอ้ จารย์สายันครับ อืม อือ มาแล้วก็ต้องอยู่ฟังเสียงเลยพี่น้องขนาดนี้นะครับ กลับแบบไม่ได้ฟังเสียงไม่ได้เด้ครับเสียเที่ยวครับ ความอลังการต้องยกให้เขาครับปีนี้ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจ จัดหนักจริงๆ ปิดฤดูกาลแบบไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนด้วยนะแบบนี้นะครับผม โอ้ยอมรับเลยครับ มาลุ้นครับว่าวันนี้จะมีเสียงบ่ครับ คิดว่าน่าจะมีการลองเสียงแหละนะ ก็ลุ้นเอาแล้วกันถ้าไม่มีก็นู่นพรุ่งนี้แหละ <laughs> แต่ผมคิดว่าน่าจะมีการลองเสียงนะ ยังไงก็ต้องลองนะครับแต่รอดูช่วงบ่ายๆเย็นๆนู่นแหละครับผมนะฮะ อันนี้ก็คือเอาบรรยากาศช่วงที่ผมมาถึงให้พี่น้องได้ชมแล้วกันครับผมสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่อยากให้ผมมานะครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับนะ โอเค ครับ ประมาณนี้นะครับ